สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาดูทุเรียนผมนะครับ ซึ่งย้ายจากหน้าบ้านมาไว้อยู่ หลังบ้านนะครับ นี่ครับ โบกใส่เข่งครับใส่ถุงปุ๋ยนะครับ ตอนนี้ครับ ก็ได้ที่แล้วนะครับ แต่ละต้นก็แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไว้รอฝนตกนะครับเดี๋ยวลงทีเดียวเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เห็ดนะครับ นี่ครับ แล้ว แต่กิ่งก้านนะครับ สวยงามครับ นี่มะพร้าวนะครับเดี๋ยวไปปลูกที่สระนะครับ แล้วก็ต้นกล้วยครับเนี่ย ครับ อันนี้ต้นกล้วยนะครับอันนี้บริเวณ รอบๆบ้านนะครับนี่บ่อปลานะครับตอนนี้ พักก่อนนะครับเพราะหน้าแล้งโอ้โหไม่ไหวครับ ร้อนนะครับ อันนี้ ติดเตรียมปลูกข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดหวานนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวจะมาหยอดนะครับ อันนี้มะพร้าวลงมาแล้วนะครับ นี่ต้นขี้เหล็กนะครับ เดี๋ยวน้ำใส่แล้วนะครับนี่ชะอมครับแตงกิ่งแล้ว ขี้เหล็กก็แตงกิ่งแล้วนะครับ อันนี้มะกรูดนะครับ มะกรูด นะครับเดี๋ยว สักสองสามอาทิตย์เดี๋ยวเขามาตัดนะครับ อันนี้ มะนาวนะครับ หน้าแล้งนะครับตอนนี้โอ้โหดูมะนาวครับ นี่ครับ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับปีนี้ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวแต่งกิ่งอีกรอบครับ นะครับ อันนี้ เล้าไก่นะครับ นี่มะม่วงครับมะม่วงไม่ค่อยติดครับ นี่ครับมันหงำต้น มะขามนะครับป้าข้างบ้านนะครับ ไม่มีคนอยู่นะครับบ้านนะครับ นี่เล้าไก่นะครับ โลโก้ก็ Losoland นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับเตรียมเผาขยะนะครับ นี่ครับมะม่วง นี่ครับ เสร็จจาก สวนนะครับก็ มา ดูแลสวนหลังบ้านนะครับ อันนี้ มะกรูดนะครับ แตกใบสวยงามแล้วครับ นี่มะกรูด นี่ตัดต้นกล้วยนะครับ เตรียมทิ้งนะครับ อันนี้มะพร้าวนะครับ อันนี้ แก้วมังกรนะครับ ปีหน้าน่าจะได้กินนะครับ หรือปีนี้ก็ไม่รู้ นะครับ อันนี้นะครับ เพาะไว้แล้วนะครับเนี่ยเก็บมาแล้วครับ ถั่วแปบนะครับ เดี๋ยวปลูก ไว้ตรงนู้นนะครับ หัวมุมนะครับ ครับปีนี้มะม่วงครับมะม่วงแก้วนะครับโหอย่างดกครับปีนี้ นี่ครับ ดกมากนะครับปีนี้ นี่ครับ นี่ครับ มะม่วงแก้วนะครับ อันนี้มะม่วง นู่นครับเห็นไหมครับ มะม่วงอะไร
มะม่วงน้อย
มะม่วงน้อยนะครับพอลูกมันน้อยนะครับเลยตั้งชื่อลูกมะม่วงน้อย อืมอันนี้ครับเพิ่งตัด
ที่เขาเอาเม็ดออกแล้วก็เอาข้าวเหนียวยัด
นี่ครับตัดมาสดร้อนๆครับ นี่ครับ นี่ถั่วพู อ่า นี่ครับถั่วพู เดี๋ยวมันเลื้อยขึ้นต้นมะขามเลยนะครับ เนี่ย ปลูกแล้วก็ได้กินอยู่แล้วนะครับ อืม ทิ้งไว้ในดินแล้วก็รดน้ำครับ อันนี้บอกฮวงนะครับแล้วก็เดี๋ยวสงกรานต์เนี่ยได้กินแน่นอน นะครับ นี่รถไถ Losoland ผม ครับ อันนี้กระปุกมะม่วงไว้นะครับ เสียบพริกเสียบอะไรไว้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ Losoland ครับ อันนี้ก็ ข่านะครับอันนี้ก็พริกนะครับเสียบไว้ ครับผม อันนี้กล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับมาจากเพชรบูรณ์เลยของแท้เลยนะครับนี่ เอามาจากพ่อเลยครับพ่อทำไอ้โคกหนองนาอยู่ มะพร้าวนะครับเหมือนกันมะพร้าวน้ำหอมนะครับ กล้วยก็จะออกลูกอีกแล้วนะครับ เนี่ยออกจะออกปีแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ม่วงนะครับม่วงแก้วนะครับโอ้ปีนี้อย่างดกเลยครับเนี่ยผมใส่ ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำแล้วก็ ฉีดฟาสโกนะครับ ปีนี้ดกมากเลยครับเนี่ย ดู นี่ครับ นี่ นี่ครับผม ก็ถือว่าโอเคครับปีนี้ผมมองติดอยู่นะครับ ครับ อืม อันนี้ต้น โอโคราโดอะไรไม่รู้ครับ อันนี้ครับเป็นถังนะครับ ทำ ขจัด มูลฝอยนะครับเป็นปุ๋ยนะครับถึงเวลาของเสียแล้วก็เททิ้งในนี้ก็เป็นปุ๋ยไปนะ นี่ครับ โอเคครับ วันนี้พาเยี่ยมชมสวน หลังบ้านแล้วก็ข้างบ้านนะครับอันนี้ต้นกล้วยน้ำว้านะครับอืม เดี๋ยวจะขุดไปปลูกอยู่ สระนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพันมันก่อน นะครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับฝากกันติดตามเยอะๆนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ